สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่าน บังชื่อบังปืดนะ เรียกบังปืดหรือเรียกลุงปืดก็ได้ หล่อเท่ smart ปราดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง บังเป็นลุงของไอ้จอร์ดี้กับไอ้เกเรซินนี่แหละ <laughs> เป็นไงหน้าเหมือนกันไหมสมัยก่อนบังรับจ้างทาสีอยู่แถวนี้แหละเนี่ยเนี่ยแถวนี้กูทาเองหมดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยบังเบื่อแล้วอยากออกทะเลเต็มที พวกเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังปืดด้วยนะ วันนี้ก็จะมาผจญภัยใน Grand Piece Online 24 ชั่วโมงกันไปดูกันว่าบังนั้นจะทำอะไรในวันนี้ ไปเลิกขายโรตีแล้ว ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาของบังปืดแล้ว บังก็รู้เลยว่าค่าตัวบังมันแพงก็เลยแบบชาร์จหนึ่งมาหนึ่งคลิป และแล้วบังก็มาแล้วโอ้โหไหนดูที่บังลืมไปแล้วว่าบังแต่งตัวยังไงโอ้สวัสดีน้องๆหลานๆทุกท่านไม่รู้ว่าหลายคนรู้จักบังหรือเปล่าบังชื่อบังปืดหรือว่าลุงปืดนั่นเองนี่เป็นไง ลุงเนี่ยเพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตมาที่นอร์เวย์บังเลยอยากจะเดินแอคโชว์แต่ว่าบังตกน้ำจะเลยเอาแล้วบังจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเอาบังจะจมน้ำตายบังกินผลหมีอยู่ด้วยแต่ก็ดีที่บังเสกเรือได้โอ้โหบังเกือบโง่ตายไปแล้วดูท่านั่งบังซะก่อนนี่เป็นไงล่ะ <laughs> ไปแอคมาที่นอร์เวย์ในสาวกรีดตึมตอนนี้ Grand Piece Online เนี่ยเขาฉลองสองปีแล้วนะอุ้ยเกมมันเปิดมาสองปีแต่ว่า bug แดกท้องฟ้าเป็นอะไรเมื่อกี้บังกลัวมากเลยเออสองปีได้ข่าวว่ามีอาวุธใหม่เพิ่มมาสองชิ้นนะซึ่งมันสามารถซื้อด้วย Robux ได้แต่ว่า <laughs> แน่นอนเดี๋ยวบังซื้อแน่แต่ว่าเดี๋ยวบังไปเกาะอื่นก่อนนี่บังอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ยกูงงไปหมดแล้วบังขี่เรือมาสามชั่วโมงบังมาโผล่ที่อาราบัตตู้เฉยเลยเอาบังนี่กูอยู่ในคลองแสนแสบหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันรู้สึกร้อนๆอย่างนี้เนี่ยกูอยู่ประเทศกาตาร์หรือเปล่ากูมาดูบอลโลกปะเนี่ยบังงงไปหมดแล้วแล้วบังก็ขี่เรือไปเรื่อยๆกูว่า part นี้มีแต่บังขี่เรือพาทัศนศึกษาเด็กๆน้องๆหนูๆมาดูใน Grand Piece ด้วยโอ้ยเรือบังโอ้ยดีนะเรือบังนี่ล่องหนได้โอ้ยลอดเสาได้ด้วยเมื่อกี้เรือบังเกือบพังแล้วน้องๆไม่ใช่อะไรบังจะกลับไปโลกหนึ่งเพราะว่าโลกสองมันไม่ค่อยมีอะไรไม่ใช่อะไรหรอกมอนมันโหดด้วยบังว่าไปตบพวกไก่ๆที่โลกหนึ่งดีกว่าแถมบังเวลตันและด้วยไงบังก็เลยไม่มีอะไรทำตอนนี้บังเดินทางมาถึงภัตตาคารบาลาติเอแล้วเฮ้ยโอ้ยสถานที่ที่บังคุ้นเคยสมัยก่อนได้บังมาฟาร์มที่นี่แบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะเดี๋ยวไปทักทายคนในร้านหน่อยเผื่อเขาจะจำหน้าบังได้ร้านนี้บังบังมากินแล้วโอ้ยอร่อยมากเลยหมายถึงส้นตีนคนในร้านอร่อยมากเลยโอเคสวัสดีทุกคนเอาไอ้ไอ้โจรมาโจรมายิงมันเอาโอ้ยมาถึงมันเอาลูกศรยิงบังเลยเฮ้ยเอาเจอพลังผลกูหน่อยนี่เลยเออผลหมีตูมระเบิดเถิดเทิงบังก็ลืมไปแล้วว่ามันใช้ยังไงไม่ได้เล่นมาเป็นปีคนในร้านนี่คิดถึงบังมากเลยมึงดูดิแม่งวิ่งมากระทืบบัง เต็มเลยโอ้ยบังลืมไปแล้วว่าใช้ผลนี่มันใช้ยังไงบังไม่ถนัดเลยต้องกลับไปหาผลแสงผลแมกมากินแล้วบังว่านะเออผลโมจิกูก็ยังไม่รีวิวเลยไอเวนมึงดูผู้สาวนี่มันจับบังมาโยนมาด้านนอกเลยโอ้ยแม่งเอ้ยร้านเปรตนี่อนาถชิบหายบังว่าบังไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้วบังก็ขี่เครื่องร่อนไอพ่นที่บังซื้อมาราคาตั้งแพงในตอนนั้นแต่ตอนนี้เหมือนจะขายกันหลักร้อยแล้วกูว่านะเออไม่รู้ถึงหรือเปล่าอาจจะไม่ถึงแล้วด้วยซ้ำมันเท่นะแต่หาแดกไม่ได้เท่าไหร่เลยโอเคตอนนี้บังก็มาถึงบ้านเกิดบังแล้วฮะเชลถาวออนไลน์นั่นเองบังเกิดที่นี่แหละเกาะนี่เนี่ยโอ้ยคนในหมู่บ้านเป็นมิตรทุกคนเลยเออเห็นบังไม่ได้มันเอาดาบ อาร์ พี จี มายิงบังทุกคนเลยขึ้นมาบนเกาะแล้วไหนบังดูที่ราคาเท่าไหร่นี่อะไรวะเนี่ย Inferno น่าจะเป็นอาวุธที่เกี่ยวกับลาวาหรือเปล่าราคาเก้าร้อยห้าสิบ Robux โอเคบังจัดมาให้น้องๆดูหน่อยละกันว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าไออาวุธชิ้นนี้เราสามารถไปหาได้ตามกล่องนะซึ่งมันจะมีกล่องเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละใครดูบังปืนปีที่แล้วตอนคริสต์มาสนะเหมือนเลยโอเคนี่ไงเราได้มาแล้วเย็นเคเจ๊ซะไม่มีโอ้ยบังชอบมากเลยนี่มันกึ่งปืนกึ่งอาวุธหรือเปล่าบังว่าน่าจะใช่แต่ว่าทำไม skill ที่หกสิบบังมันใช้ไม่ได้เนี่ยไอ้ skill ที่สามบังอะบังก็ up ค่าซอสเจ็ดสิบห้าเลยนะ เอองงเหมือนกันเลยเนี่ยบังงงหมดแล้วดาบเล่มนี้พอเคลือบฮาคิแม่งก็เทซะไม่มีโอเคบังมาแล้วบังก็ฝันโอ้โหมันเอามือปะปาป้องกันอาวุธบังได้ที่ซื้อมาตั้ง หนึ่งพัน Robux โอ้โหมึงไม่ให้ค่าอาวุธบังเลย ไหนดู skill หน่อยดิเอออยากรู้เหมือนกันว่า skill อาวุธชิ้นนี้มันโหดหรือเปล่าเออแต่ถ้าฟันมันก็เท่นะบังว่าบังโคตรชอบเลยขอดู skill E หน่อยได้ไหมนี่อ้าวโดนแซง cancel เฉยเลยอ้าวบังงงเลยเฮ้ยและอาวุธชิ้นนี้สามารถเก็บ damage ได้ด้วยนะบังว่าบังชอบนะอาวุธเนี่ยเออแต่ว่าทำไม skill อันที่สองกูใช้ไม่ได้บังขอใช้ skill E อีกรอบฮะโอ้เป็นการเหมือนโอ้ยิงระเบิดออกไปได้นะเฮ้ยโคตรเท่เลยโซก็เป็นลาวาจริงๆเลยเออ อลังการเหลือเกินดาบของเกมเนี่ยเออแล้วแพงเหลือเกินด้วยแม่งอันหนึ่งเป็นพัน Robux ตอนนี้บังเก็บเกตอาวุธด้านขวามือครบแล้วนะมันให้เก็บตั้งสามร้อยเจ็ดสิบห้าบังนึกว่าเก็บเสร็จแล้วมันจะใช้ skill ที่สองได้แต่เหมือนจะใช้ไม่ได้อยู่ดีเหมือน damage มันจะแค่แรงขึ้นเท่านั้นเองและบังก็รู้สึกขึ้นได้ว่าเอ้ยนี่มันกึ่งดาบกึ่งปืนหรือว่าไอ้หกสิบที่มันให้ up นั่นน่าจะเป็นปืนหรือเปล่าบังว่าน่าจะใช่แน่นอนเลยบังไม่รอช้า up stat ก่อนแม่งเลยโอเคมา up แม่งเลยทีละห้าร้อยไปเลยเออเอาไอ้ยิงแรงๆเอาไอ้ขี้แตกไปเลยมา ยิง up แล้วค่า damage มันจะยิ่งขึ้นด้วยโคตรตึงแค่บังแม่งถืออาวุธนี้เฉยๆมันก็เท่ตายหาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill R กันดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันเท่หรือเปล่า skill R นี่ยิงได้ปั๊มชาร์จระเบิดเถิดเทิงโอ้โหยิงทีหายไปเลยอ๋อไม่ได้หายไป บังนึกว่ายิงทีแล้วมันขี้เล็ดเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นี่มันก็แค่ระเบิดได้เออเฮ้ยแต่มันก็รุนแรงโคตรเท่ด้วย แม่งเอออดีดีอาวุธนี่ดีนะผู้ชมใครอยากได้อาวุธนี้ฟรีมึงก็ไป เอ เอฟ เค เก็บกล่องที่เกาะที่มันฉลองสองปีได้เลยนะแต่บังไม่ไงเออบังมีเงินไงยืมเงินจอร์ดี้มาโอเคมันมีอีกอันนึงฮะเป็นอาวุธคล้ายๆหอกไม่รู้ว่าแม่งหอกจริงหรือเปล่าไหนดูบังขอดูยายเคแม่งอาวุธเกมเปรตนี่ทำไมมันเททุกอันเลยวะเนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหเนมอหรือเปล่าเนี่ยแบ็คแพนเตอร์อีกแล้วโอ้โหอะไรกูก็โยงไปเนมอหมดเลยโอ้ยแม่งโคตรสวยเลยว่ะท่านผู้ชมทำไมมันสวยขนาดนี้แทงยับยับแทงยับยับได้เลยบังเนี่ยชอบแทงอยู่แล้วดูแทงแทงโอ้โหแทงทะลุขนเลยเกือบตายเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่าว่าเท่หรือเปล่าไหนขอดู skill E ดิเออได้ข่าวว่ามันสามารถแบบแทงเป็นผู้ได้ด้วยนะไหนขอดูป้าบไปแล้วก็ยิงผู้ปิ้วตูมโอ้ยใช้คนเป็นผู้อะโอ้บังยังชอบเลย เปลี่ยนอะไรวะเนี่ย skill E ว่าเท่แล้ว skill R แม่งเท่ขึ้นไปอีกขี่แม่งเลยละกันโอ้ยกูขี่ทวนได้ด้วยท่านผู้ชม โคตรเจ๋งเลยเกมนี้มันทำเจ้า skill มาเนี่ยกูละโคตรชอบข้อเสียอย่างเดียวเล่นยากชิบหายแล้วมันไม่ได้ขี่ได้แป๊บเดียวด้วยท่านผู้ชมมันสามารถแบบขี่ได้แบบยาวๆเลยเอากูกด skill R เอ้ย skill E ไม่โดนด้วยเมื่อกี้เฮ้ยแล้วก็มีลูฟีมาดูนี่นี่ดูไว้ลูฟีหมวกฟางเออลูฟีบอกเฮ้ยนั่นมันอาวุธในตำนานแล้วบังก็บอกว่าเออใช่แล้วน้องชาย นี่มันสุดยอดไปเลยผมอยากได้มากๆไปหาเอาเลยน้องชายหาฟรีแต่กูไม่บอกว่ากูเติมมาเออเดี๋ยวเขาบอกว่ากูนั่นได้มาอย่างไม่ยุติธรรม ไอเด็กน้อยลูฟีบอกว่าบังครับจุดพลุให้ผมดูหน่อยกูก็เลยจัดให้ยิงพลุขึ้นฟ้าป้ามระเบิดเถิดเทิงนี่เป็นไงล่ะกูดไหมกูดเลย very good แล้วก็ขี่โชว์ไปหนึ่งทีนี่เบอร์ชอบชอบเออลูฟีบอกชอบมากเลยชอบมากเลยและตอนนี้บังก็เข้ามาใน hub นะบังได้ข่าวว่ามันมีอะไรนะเออ battle royale อะไรเนี่ยบังอยากเล่นเนี่ยบังเห็นใครไม่รู้ลอยเต็มและเนี่ยบังเจอ season pass ด้วยโอ้ยกูเล่น พับจี หรือกูเล่น อาร์ โอ วี หรือกูเล่นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมันมี battle pass ด้วยนะผู้ชมเฮ้ยน่าสนใจมากเลยเนี่ยดูได้ของแต่ละชิ้นน่าจะได้เยอะมากเลยเนี่ยบังอยากรู้ซะแล้วว่าเราจะได้อะไรอาวุธชิ้นสุดท้ายเนี่ยมาดูดิเฮ้ยนี่ไงสี่สิบอุ้ยได้ดาบเออเลยทำไมไหนขอเรากดซื้อราคาเท่าไหร่โอ้ว้าวหมื่น Robux โอ้โห ปลดล็อกที่หมื่น Robux เลยทำไมรูปมันเป็น แอล แอล อย่างนั้นวะนะมึงคิดแล้วว่าบังมันจะซื้อบังมันจะเอาเงินจากไหน เออใช่ไงเงินไอ้จอนดี <laughs> มันเคยเก็บไว้โอเคบังขโมยเงินมามาก่อนละกัน Robux มานะเออนี่ไงบังขโมยมาแล้วท่านผู้ชมหนึ่งหมื่น Robux มึงอย่าไปบอกไอ้จอนดี้นะว่าบังขโมยโอเคบังซื้อทั้งหมดเลยเรียบร้อยบังได้ของทั้งหมดแล้ว เชียบังโคตรรวยมารับของกันดีกว่าฮะอันแรกไม่รู้อะไรโอเคเอ้ยมีกล่องด้วยผู้ชมมีเสื้อของเออโจทาโร่ด้วยเอ้ยแพตตินัมเลยนะว้าวได้กล่องไว้ได้เสื้อของดาบพิฆาตอสูรด้วยไม่ใช่นั่นมันอุ้ยแสงอุสานี่ไงดาบพิฆาตอสูรโอ้ยแล้วชุดจากหลายอนิเมะมากเลยเนี่ยเฮ้ยตกลงไอ้นี่มันยังเกมวันพีซอันนี้สายตามูกับมีนะโอ้ บังโคตรเฟี้ยวเลยบังว่ามันชอบมากเลยมีกล่องเอ้ยชุดนารูโตะก็มีเฮ้ยชุดสาโบก็มาชุดเซนิสึก็มีแล้วก็ชุดสุดท้ายเป็นอาวุธจาก แอล โอ แอล อุ้ยคนสร้างเกมนี้ไม่ชอบ แอล โอ แอล เลยเนี่ยโอเคบังไปดีกว่าครับผมมา <laughs> เข้ากันเลย Battle Royale แบบโซโล่และตอนนี้บังปืดกูก็ติดคุกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม <laughs> นี่หน้าล็อบบี้ของเกมนี้เลยเนี่ยโอ้ Battle Royale เฮ้ยไอ้หนูที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเพิ่งมาไอ้โง่โอ้ยด่าบังอีกแล้ว <laughs> คนที่นี่ไม่รู้เป็นอะไรชอบด่าบังเฮ้ยขอจูบปากไอ้ตัวนี้หน่อยดิ ขอจูบสักที <laughs> บังจะได้มีกำลังใจในการเล่นและตอนนี้มันก็มาถึงแล้วนี่ พับจี หรือเปล่าหรือ Free Fire วะเนี่ยโอ้กูงงไปหมดแล้วนี่เกม One Piece หรือเกมอะไรมาถึงเราขี่เรือของก็อตเอเนรูเลยท่านผู้ชมจะแค่โคตรเท่กูมาจากสกายเปียหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคเราสามารถกด spacebar ในการลงได้เลยเราเลือกลงได้เลยว่าจะลงตรงไหนโอเคมากูว่าเราต้องไปหาปืนลากหัวคมๆคนแล้วไป let's go บังไม่รอช้าฮะบังพุ่งไปเลยตรงเมื่อกี้แม่งคนเยอะชิบหายบังเลี้ยวโค้งอย่างเร็วเลยโอเคบังลงแต่นี้ละกันไม่ค่อยมีจะมีคนเอ้ยฝั่งนู้นเหมือนจะมีคนนะกูเลี้ยวทางนี้โอเคตรงนั้นมีกล่องบังขอไปดูก่อนว่ามันได้อะไรรีบๆขายกล่องเลยบังปืนเดี๋ยวคนมาโอเคนี่ไงได้ชุดเกราะมาแล้วได้ดาบมาด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยดาบสุดเฟี้ยวดาบโคตรแรงน่าจะแรงอยู่โอเคเราได้ของได้อะไรมาด้วยเนี่ยแต่มันยังใช้ skill ไม่ได้เอาทำไงแล้วเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เคยจะเล่นแล้วมัน dash ได้ไหมเนี่ยเกมเนี่ยอยู่ใน Battle Royale อันนี้คืออะไรแดกไปก่อนแล้วกันปราบเข้าไปฮะอู้สามารถทำให้บังปืนใช้ฮาคิได้เออโคตรดีโอเคบังชอบงั้นก็ปีนไปเลยแล้วกันปีนไปปีนมาบังเจออีกกองนึงแล้วโอ้ยที่นี่มีอะไรโอ้มีดาบโง่ๆกับชุดเกราะโง่ๆมีปืนให้บังไหมเนี่ยบังอยากได้ปืนสักอันนึงไงเล่น Battle Royale มันต้องมีปืนเนี่ยใช้ดาบกูว่ามันไม่น่าลุ่งอะผลปีศาจก็ได้บังมีไหมเฮ้ยตรงนี้ก็มีกองหนึ่งเฮ้ยตรงนี้เป็นเขตทะเลทรายครับท่านผู้ชมเปิดออกดูโอ้โหนี่ไงมีปืน อาร์ พี จี มี อาร์ พี จี มีผลปีศาจด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยเรียบร้อยเสร็จโจรอุ้ยบังรวยแล้วบัง loot รวยเลยโอ้โอ้ยได้ผลกิโลมาอุ้ยคุ้มไหมเนี่ยแต่ก็ยังดีที่มีผลปีศาจบังแดกเลยละกันและระหว่างนั้นเหมือนบังจะเจอคนพอดีบังก็ไม่รอช้านะพก อาร์ พี จี มาอยู่ด้วยก็ยิงด้วย อาร์ พี จี เลยก็ปังก็ไปโดนไปสิบห้า damage โอ้ยทำไมมันเบาจังเลยบังก็เลยเอาดาบฟันดีกว่าหมัดกับดาบใครจะรุนแรงกว่ากันมึงมาดูกันหวดมาปวดเฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ค่อยลดเลยวะเออดาบกูมันกระจอกขนาดนั้นเลยเออกูถามจริงนี่ฝันฝันชุระจะไปชุระปั๊บและระหว่างนั้นก็มีมือที่สามพอพอดีเลยบังกำลังจะปีนหนีแต่มันไม่ให้บังหนีมันกูก็แบบสู้แบบตัวตายเลยละกันมาใครจะอยู่ใครจะรอดแต่ดูทรงแล้วกูเนี่ยแหละไม่น่ารอดบังว่าบังจะตายมันมีแขนดีเคนเลยนะน่ะอาวุธในตำนานมึงมาเอามาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยไอ้หนุ่มเฮ้ยกูกูแหละกูตายครับผมโดนแคนดี้เคนเสียบทะลุตายโหงไปแล้วเรียบร้อยฮะ บังน่าจะตายคนแรกของเซิร์ฟเลยมั้งเนี่ยบัง เรียบร้อยยังหรอกยังหรอกบังขอเล่นอีกรอบบังว่าบังชอบนะโหมดนี่นะถ้าฝึกเล่นดีๆสักแบบวันสองวันเนี่ยบังน่าจะเก่งน่าดูเลยแต่นี่เป็นครั้งแรกไงเออนี่เล่นครั้งที่สองของบังเลยเนี่ยครั้งนี้บังเลือกลงเมืองหิมะท่านผู้ชมไปเลยไปหาของก่อนเลยบัง <laughs> รีบเลยแม่งเลยเป็นนักโทษเว้ยเจอกล่องในบ้านโอเคบัง loot เลยขอปืนแบบยิงรัวๆได้ไหมบังอยากได้แบบลากหัวคมๆอ่ะแต่สุดท้ายบังก็เจอจริงๆนะท่านผู้ชมครับนี่เลยลูกซอง ชาร์จไงวิ่งชาร์จไงเหมือนฟินฝานนะ กระโดดยิงกระโดดยิงไงระหว่างที่บัง loot ของบังก็เจอคนแล้วฮะและตอนนี้เราได้อาวุธของนี่เลยคอกคูไดด้วยได้ข่าวว่ามันแรงด้วยนะเออตอนนี้บังเอาปืนลากหัวไปก่อนแล้วรอแล้วยิงคูไปก่อนสักทีสองทีเออเผื่อมันจะหลาบจำไม่อยากจะเข้าใกล้บังแต่ที่ไหนได้ฮะเออมันจะเล่นกับบังแล้วมันมีอาวุธสุดเทพอีกแล้วเออแล้วบังก็จะใช้อาวุธแต่ว่าบังกดผิดเออบังกดผิดไม่ทันแล้วโอ้ยอาวุธมึงแรงเหลือเกินเสียบบังตายเลยเอาเฮ้ยกูยังไม่ทันทำเปรตอะไรเลยบังบอกเอาตายองซะแล้วบังปืดบอกว่าขออนุญาตไม่ไปเล่นก่อนละกันเดี๋ยวบังขอฝึกก่อนเออถ้าเล่นมากกว่านี้เดี๋ยวบังว่ามันจะเป็นการโชว์กากเกินไปตอนนี้บังได้กล่องด้วยเนี่ยเอาไว้เปิดหาผลปีศาจมาดูกันว่าบังจะได้ผลอะไรปามโว้ โอ้ผลสายโอ้โหโคตรเกลือเลยบังว่า <laughs> พอจะได้โมจงโมจีอะไรเงี้ยและแน่นอนมันนี้ไม่รีวิวไม่ได้เลยดาบราคา หนึ่งหมื่น Robux จาก แอล โอ แอล กูอยากรู้เหมือนกันว่ามันโหดขนาดไหนขอดูดิโอ้ยโหแรงอยู่นะโอ้ยบังว่าบังบังชอบเลยว่ะเออเฮ้ยมันยาวดีไงมันอันใหญ่ <laughs> ยาวใหญ่ใส่ไม่ยังบังก็ชอบยาวๆอยู่แล้วเออนี่โอ้โหตึงโอ้โดน อาร์ พี จี ยิงอยู่ดีโอเคขอดู skill หน่อยดิเออโอ้เครื่องอาคีก็เท อะไรกันเดียวเออไหนขอดู skill มันหน่อยเนี่ยเบิร์ด skill E เนี่ยจะใช้ได้สามรอบนี่เลยเป็นการหวดหนึ่งทีหวดอีกหนึ่งทีแล้วก็กระทืบโอ้โห น่าจะดึงมาจาก อาร์ วี เลยเนี่ยตัวอะไรกูก็ไม่เคยเล่น อาร์ วี ซะด้วยใครรู้คอมเมนต์หน่อยไรขันโอเคขอดู skill R กันหน่อยโซเอ็กเตอร์แต่แทงไม่โดนโอ้โหว้าวอีกแล้วโอเคงั้นก็บังขอโชว์ skill อีกหนึ่งทีตบปั๊มแล้วก็บังก็เวียงหนึ่งทีแล้วก็กระทืบอีกทีโอ้ยโหชอบจริงว่า skill นี้หล่อเท่เหลือเกินบังชอบขอดู skill R อีกรอบหนึ่งได้ไหมไหนขอดู skill R น่าจะเป็นดูดเลือดหรือเปล่าหรือว่าดูดวิญญาณนี่ไงนี่ดูดจริงด้วยเนี่ยโอ้โอ้แค่นี้เองอะ <laughs> โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะอาวุธชิ้นนี้โอเคสลับ Grand Piece ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสลับบังปืดเลเวลมันไม่เพิ่มไงบังก็เลยเบื่อไม่รู้จะทำอะไรดีในเกมเนี่ยเออเดี๋ยวบังเขาไปฝึก Battle Royale ก่อนละกันใครอยากดูบังเนี่ยเป็นเทพเซียนแห่ง Battle Royale ก็คอมเมนต์กันมาได้เออรู้แหละว่าน้องๆคิดถึงบังไม่ต้องคิดถึงกันมากมายบังอยู่เสมออยู่ในใจน้องไง
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป